ทันใดนั้นผู้หญิงคนนั้นก็เห็นว่าคนรอบข้างต่างออกจากบ้านไปอย่างเงียบๆโดยไม่พูดอะไร ตอนแรกเธอไม่ได้สนใจมากนักแต่เมื่อสามีของเธอสังเกตเห็นว่าเพื่อนบ้านทุกคนต่างออกไปอย่างเงียบๆทีละคนเขาก็รู้สึกประหลาดใจ จากนั้นเขาก็รีบออกไปจากที่นั่นพร้อมกับครอบครัวของเขา หลังจากเดินไปอีกเล็กน้อยเขาก็รู้สึกแปลกๆ มีรถบางคันวิ่งสวนทางมา เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากเดินไปอีกเล็กน้อยเขาก็เห็นว่าถนนถูกปิดสนิท ตอนนี้พวกเขาจะต้องกลับเข้าเมืองแล้ว เมื่อคิดเช่นนี้จู่ๆก็มีก้อนหินขนาดใหญ่ตกลงมาบนรถของพวกเขา เมื่อเขามองขึ้นไปภูเขาทั้งลูกก็สั่นสะเทือน ราวกับว่ามันอาจตกลงมาเมื่อไรก็ได้ ในขณะนั้นเองเครื่องบินรบก็บินผ่านหัวของพวกเขาและเริ่มทิ้งระเบิดไปทางเมือง ทั้งเมืองดังกึกก้องไปด้วยเสียงระเบิด มีเสียงกรีดร้องความโกลาหลและควันลอยอยู่ทุกหนทุกแห่ง พ่อเข้าใจว่าสงครามโลกครั้งที่สามได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ตอนนี้เขาเริ่มวิ่งไปยังที่สูงกว่าพร้อมกับภรรยาและลูกสาวโดยไม่เสียเวลา แต่แล้วระเบิดลูกอื่นก็ตกลงมาใกล้ๆพวกเขา โชคดีที่พวกเขารอดชีวิตมาได้ ในที่สุดพวกเขาก็วิ่งไปถึงบังเกอร์ลับ ซึ่งพ่อได้เตรียมไว้สำหรับเหตุฉุกเฉินแล้ว พวกเขารีบปิดประตูบังเกอร์ทันทีและแยกตัวออกจากการทำลายล้างนี้ มีอาหารและน้ำจัดเตรียมไว้ครบถ้วนภายในบังเกอร์ ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี เป็นเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ แล้ววันหนึ่งพ่อก็ตระหนักได้ว่าอาหารทั้งหมดหมดลงอย่างกระทันหัน เขาเริ่มสงสัยและวันรุ่งขึ้นเขาก็เห็นว่ามีหนูตัวใหญ่เข้ามาในโกดัง เขาฆ่าหนูตัวนั้นในวันนั้นเอง ห้าปีผ่านไป ตอนนี้เหลือเพียงเด็กหญิงตัวน้อยในบังเกอร์ วันหนึ่งขณะที่เธอยืนอยู่ใกล้ประตูบังเกอร์เธอได้ยินเสียงบางอย่างจากภายนอกราวกับว่ามีคนกำลังเดินอยู่ เธอคิดว่าอาจมีคนกำลังมา เธอตกใจและเริ่มตะโกนเสียงดังและเรียกพ่อของเธอแต่ไม่มีการตอบสนอง จากนั้นเธอก็รวบรวมความกล้าและเปิดประตูบังเกอร์และออกไป เธอมองไปรอบๆและพบว่าทั้งโลกร้างผู้คน ตอนนี้เธอเริ่มมองหาพ่อของเธอแต่ไม่เห็นใครเลย เสียงกรีดร้องของเธอดังขึ้นทุกหนทุกแห่ง จากนั้นแม่ของเธอก็ไปถึงที่นั่นและปิดปากของเธอ